ตัวก็คือการยอมรับในความคิดของคนอื่น แล้วก็การยอมรับในความแตกต่างค่ะ ด้วยความแตกต่างของเอ่อ generation gap คือทั้งพี่ๆ Gen X แล้วพี่ๆ Gen Y คือทุกคนก็ผ่านเอ่อประสบการณ์ที่มันแตกต่างกัน การเรียนรู้ประสบการณ์ของพี่ๆอ่ะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่หนูจะเอาไปปรับใช้ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีจะได้ move กันแล้วก็ถ้ามีเชิญนะฮะ เชิญเชิญท่านมาหาทางนี้ถ้าไม่มีไม่ได้แล้วครับ
อ๋อครับผมก็ที่เรียนวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ปล่อยวางครับ ครับผมบางอย่างอ่ะถ้าเรายึดมั่นถือมั่นในความที่เรารู้มาก่อน แล้วเราไม่ไม่มาเรียนรู้ เราควรจะปล่อยวางเพื่อมาเรียนรู้ครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ทฤษฎีกาแฟร้อนเนี่ย กาแฟมันร้อน แต่ถ้ากินตอนร้อนมันลวกปาก ฉะนั้นเราต้องเป่ากันก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค มีคำถามอะไรไหมครับ เชิญ